คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยมาฝากเหมือนเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลของวันที่สิบสามกันเลยนะคะ พิเศษนะคะผล ฮานอยพิเศษ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ค่ะแล้วก็หนึ่งเก้านะคะเพื่อนๆคะเจ็ดศูนย์ไม่เข้านะคะหนึ่งเก้าก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆส่วนปกตินะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็หก สี่นะคะ หนึ่ง สองเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่ วิ่งสองนะคะก็จะเข้าเนาะ หลักหน่วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนหกสี่นะคะเลขอยู่ในตารางฮานอยนะคะ เลขอยู่ในตารางแต่ต้องไม่ได้เจาะให้ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสี่นะคะต้องให้เด่นสองกับสี่เนาะถ้าเป็นสายวิ่งสายรูดรูดเลขสี่ก็จะเข้านะคะเพื่อนๆส่วน วี ไอ พี นะคะห้า สาม เก้าแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ สามเก้าเราไม่เข้านะคะ เจ็ดสี่แล้วเข้าเป็นตัวกลับค่ะ เลขในตารางมีเลขเจ็ดกับเลขสี่นะคะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยค่ะสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเลขในตารางนะคะมีเลขหนึ่งเลขแปดเลขเจ็ด สี่ ห้า สองตัวสุดท้ายก็คือเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆทุกๆคลิปเนาะ เด่นห้าและสองนะคะเพื่อนๆปกติต้องจะมี เลขให้ สามชุดนะคะสำหรับเลขเด่นเนาะแต่วันนี้ต้องจะเพิ่มอีกชุดหนึ่งเป็นวินให้ ตัวละสี่ชุดนะคะเพื่อนๆกันไว้นะคะเพราะว่าบางครั้งต้องจับคู่ไม่ครบนะคะเพื่อนๆเลขก็ออกในนี้นะคะต้องจะเพิ่มให้อีกชุดหนึ่งเนาะเรามาดูเลขเด่นนะคะห้ามีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปดนะคะส่วนเลขสองนะคะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปดนะคะ สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองแปดส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสี่นะคะ มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปดนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปดส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆข้างบนนะคะหนึ่งแปด หนึ่งแปด สองเจ็ด เจ็ดห้านะคะแล้วก็ตัวบนสุดเลยค่ะ แปดเจ็ดนะคะเพื่อนๆคะชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะถ้าชอบก็ตามนะคะ หรือว่ายังไม่ชอบทั้งหมดก็ตามแต่เลขเด่นนะคะหรือว่าจะ ตามเป็นเลขวิ่งรูดก็ได้นะคะเพื่อนๆวิ่งเลขห้ารูดเลขสองนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ตามนะคะแต่ถ้ายังไม่ชอบสูตร ตารางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอคลิปสูตรวัดดวงนะคะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งต้อมจะลงคลิปสูตรวัดดวงให้เนาะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะอย่าลืม ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะเพื่อนๆคะมาเลเราก็ปังนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย